พี่เบาเกลียง
ในเรื่องของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับก็เดินหน้าจัดกิจกรรมนะครับนะ
ค่ะ
รถโชว์ในขณะนี้นะครับน้องยิงออม
ค่ะ
ครั้งที่2แล้วที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่องของ SME นะครับธุรกิจเติบโตในยุคดิจิตอลครับ โดยที่ห้องสมใจไม้โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทนะครับนายบันดาลสถิราชวานรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เปิดรถจูดังกล่าวภายใต้แนวคิดศักยภาพเติมเต็มความรู้เพิ่มโอกาสให้ธุรกิจนะครับหน้าโดย SME Academy 365 จัดขึ้นเป็นครั้งที่2ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับหรือสสวก็มีผู้ประกอบการ SME นักธุรกิจนักเรียนนักศึกษาและประชาชนสนใจในธุรกิจของตนเองเนี่ยเข้ารวมกันนะครับ
ค่ะภายในงานเนี่ยเขามีกิจกรรมสัมมนา3 section ด้วยกันค่ะประกอบไปด้วย section ที่ 1 ก็คือ SME Academy on Stage กับหัวข้อ Live Commerce Trend 2025 ก็จะเกี่ยวกับกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลค่ะและก็หัวข้อภาษีเบื้องต้นสำหรับผู้ประกอบการและก็ section ที่ 2 ค่ะ Wisdom of the Success นะคะเป็นเสวนาที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาแห่งความสำเร็จและก็ section ที่ 3 ค่ะก็คือ Hands on Workshop ให้ได้เรียนรู้ด้านการตลาดออนไลน์โดยวิธีการไลฟ์ขายของออนไลน์ในช่องทาง TikTok อย่างมืออาชีพ และก็ยังสามารถรับคำปรึกษาทางธุรกิจกันได้นะคะที่กิจกรรม SME Clinic จากทีมที่ปรึกษา SME Coach และก็มีซุ้ม kiosk ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะให้ความรู้แนะนำบริการต่างๆของสสว รวมไปถึงหน่วยงานภาคีเครือข่ายการส่งเสริม SME ที่ก็มารวมกันให้ความรู้และก็โอกาสทางธุรกิจ รวมไปถึงสิทธิประโยชน์นัดเดียนแมทสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะ Roadshow SME Academy on Tour ครั้งที่ 1 ที่จังหวัดสงขลาก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้ที่หน้างานค่ะ หรือว่าโทรไปสอบถามข้อมูลนะที่เบอร์ 0904996292 และก็ 0935466394 ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะ
ครับคิด ไปทั่วประเทศนะครับหน้า12 ครั้งจนถึง 23 ธันวาคมนี้นะครับสนใจอยากรู้ไปที่ไหนก็เข้าเฟซบุ๊กนะครับของ
ค่ะ
SME Academy 365 นั่นเองครับ
ค่ะ